เมื่อเกสจะต้องมาเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในโลก Minecraft ที่ทุกๆ สามสิบ วินาที พื้นที่อยู่ใต้เท้าของเรามันจะสุ่มบล็อก ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด มันจะสุ่มบล็อกแปลกๆให้กับเรา ไปดูกันดีกว่าว่าเกสจะเอาชีวิตรอดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับโลกใบนี้ได้หรือไม่ ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft เวอร์ชันแปลกๆอีกแล้ว เราจะมาเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกัน เราจะไปป่ามังกรกันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย โลกมันจะไม่ใช่โลก Minecraft แบบปกตินะคะ เพราะว่าโลกมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไบโอมมันจะผุดขึ้นมาทุกๆหนึ่งนาที <laughs> ทุกคน
เนาะ
หมายความว่าไง
เออทำไมพี่ไม่บอกเรื่องนี้ก่อน
<laughs> ไอ้ขุดขุดทุกคนขุด เราต้องตัดไม้ก่อน
โอ้พี่เกตรงนั้นมีประตูด้วยประตูจมน้ำอะพี่
ไหน ไหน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 
ใต้น้ำ
ไหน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 ประตูจมน้ำเหรอ
อืม อืม
อืม
ไหนวะ
ว่ายไปทัน
เออพี่ต้องดำดูแล้วไม่มองไม่เห็นมันมืด อืม ไม่เห็นน่ะ ขุดไม้ก่อนดีกว่า
จะตามมาตาม
ไม่เป็นไรขุดไม้ก่อน
งั้นผมไปดูให้
โหดร้ายมาก
ไปขุดไม้กันค่ะทุกคน ขุดไม้ก่อน อ่า ขุดไม้ก่อน เออ
ไบโอมเกิดขึ้น
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ แล้วจะขุดยังไง แล้วจะขุดยังไง อ๋อ
เดี๋ยว
พื้นมันเปลี่ยนเป็น
ไอ้นี่
โอ้โฮ เปลี่ยนเป็น
โอ้โห
ดีแม่งไม่ไปยกปราสาทมาด้วย
อุ้ยเจอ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  เออ ให้เราได้อยู่อาศัย มาแค่ฝั่งตรงข้ามนี่แหละ แล้วก็ทิ้งเรือ โอ้
โอ้โห
อะไรกันครับมาแก
มันน่าจะมันตามตามเราไงพี่
มันตามไปด้วยพี่เกตมันตามไปด้วย
โอ้มันตามเรา
มันตามเรา
โอ้โห โอ้โห
เราแล้วเราไม่มีที่ขุดอะ
โอ้โห โอ้โห
ทำไมไม่เปลี่ยน
หนูหนูหนูว่ารอรออยู่ตรงนี้ก่อนไหมแล้วค่อยเดิน
อย่างน้อยก็มีไม้อะพี่เกตตัดไม้เถอะ
กี่กี่วินาทีกี่วินาที
มันน่าจะมันยังไม่ขึ้นตอนนี้
นี่
โอเค ไป งั้นเราตัดไม้กัน เดี๋ยวรอให้มันขึ้นก่อน
แล้วคืออะไรดินหายไปหมดเลย
อุ้ย รกไปหมดเลย เออว่า เอา เอากล่องครับวางเลยครับผม โอเคครับผม โอ้
อุ้ย
เปลี่ยนเป็นน้ำแข็ง
เป็นน้ำแข็งแม่งเอ้ย
อะไร อะไรกันครับผม
เฮ้ย แล้ว แล้วข้างใต้ล่างน้ำแข็งมันเป็นดินหรือเป็นหินหรือเปล่าวะ?
ลองทุบไปดูสิ ลองทุบไปดูสิ
แต่มันหนูว่ามันเป็นทั้งไอ้นี่เลยเนาะเนี่ยมันมันลามไปยันข้างล่างเลยพี่
โอ้ไม่ได้อะพี่เกตมันลามไปแล้ว
มันลามอ่ะเราต้องอยู่แต่กับที่อ่ะถ้าเราเดินมันลามไปหมดแน่เลย
เอาเหรอ โอเค งั้นเราอยู่แค่ตรงนี้แหละทุกคน เรา เราอย่าเดินไปไหน เราอยู่แค่ตรงนี้ เราก็ตัดต้นไม้ไปก่อน เราต้องอยู่เป็นกระจุก เป็นก้อนนะ อย่า
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยไม้อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยเอออุ้ยขุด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 อุ้ยอุ้ยงุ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 
อุ้ยถ้าเป็นเพชรนี่โอ้โหเสียดายมากเลยนะเนี่ย
ย เออถ้าเป็นเพชรไม่มีที่ขุดเลยนะ
แม่ง
อุ้ย อยากได้เหล็กก่อนถ้าอย่างนั้นอ่ะ เออ หนึ่ง
หนึ่ง ศูนย์
เฮ้ยอุ้ย
โอ้กระจกโอ้โหโอ้ยทุกคนเหล็ก
โอ้ย
โอ้
เหล็กเหล็กขุดไปหาเหล็ก
แร่ แต่
ทุกคน
เละ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีที่ขุดหินนะ
แต่ไม่มี มันไม่มีที่คุณทีจะคุยยังไงอ่ะเด็กอะ
โอ้ยโคตรจริงโอ้
โอ้ยเอาไงดี
ยอยากได้อ่ะ
อ่ะแล้วอย่างนี้
เออ
ไม่เป็นไรพี่ขุดเอาไอ้นี่ก่อนละกันเอาถ่านก่อนทุกคน
เอาไงดี เออใช่
อ้าว
เฮ้ยทุกคนอยากได้อ่ะ
ใช่
โอ้โหโคตรเสียดายแล้วมองเห็น
แล้วแล้วคือ
แต่ดีที่มันไม่ลามแร่นะ
ใช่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 ไม่ลามแร่โอ้ย
ว่า อารามแร่ร้องเลยอะ
<chuckles>
<laughs>
ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วทางนั้นอ่ะ
เฮ้ยดี โอ้ยดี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  สองเออเอ้ย
โอ้บล็อกทาน
เอ้ยเออ
โอ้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 
โคตรทาน
โคตรทาน
เพราะ
นี่มันคือโคตรทานทุกคน
จุดไฟที่หาย
เฮ้ยมันขึ้นที่หนูแล้ว
ไฟที่
ห้าสิบป่ะสี่เก้า
ใช่
โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
อ้าวหายไปแล้วอะไรของมัน
แต่มันไม่ขึ้นไม่ไม่เคยขึ้นที่พี่เลยนะ
พี่เกตพี่เกต ถ้าไฟถ้าจุดไฟตรงเนี้ยลามรั่ว
อ๋อเหรออ๋อเหรอมันจะไม่ใช่ไหม
<laughs> ไม่เนี่ย
สิบเอ็ดเนี่ยขึ้นที่พี่แล้วสิบเก้าแปด เจ็ด หก ห้าสี่ สาม สองหนึ่งศูนย์ เปลี่ยน
อืมอุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหไปโอ้หายอะไรเลยในใน
เราจะไปตียังไงวะ
เอามาทำไมก่อนอ่ะเอาไว้ก่อนแล้วกันเผื่ออ่ะขุดแวะขุดแวะ
มันคือม
เอาไปัประดับมั้งเพื่อ
นคือบล็อก
โอ้โห
อะไร มัน
โอ้โหขึ้น
โอ้โ
เลย
เกาะไม่ได้เลยนะเนี่ย
หน้ำผึ้งมันเดินยากอ่ะ
อุ้ย
ศูนย์
โอ้
เออเออ
อะไรครับ
ศูนย์สิวะ
อะไรครับ
เออ
อย่าบอกเป็นอันเดิม
อันเดิมเหรอ
ไม่ไม่ไม่
มันน่าจะค่อยๆลามหนูว่าค่อยๆลามจากที่เรามาแล้ว
ไม่ไม่
นี่ไง
อุ้ย
โอ้
อะไรอ่ะคืออะไรไอ้ฟองแดง
ทองแดง
ห้องแดง
ห้องแดงห้องแดงมันทำอะไรไม่ได้นี่
ทองแดงทองแดง ทองแดงไม่ค่อยมีประโยชน์เราควรที่จะไปให้พ้นจากอีตรงเนี้ยโอ้โหใบบัวเนี่ยใบบัวเนี่ย
ใช่
อยู่ที่ใครไม่รู้
แปด
เจ็ดหกห้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยแมงมุมระวังแมงมุมโอ้โห
ก็มันไม่ลามแร่อย่างเดียวสินะ
ใช่มันไม่ลามแร่ดีแล้วโอ้ยโอ้โห
อุ้ยพี่อุ้ยพอ
เอ้ย
หนัก
โอ้โห
ก็ยังดีก็ยังดีอันนี้ก็ยังดีนะ
กว่าเดิม
นี่ถ้าไปลงทะเลนี่แม่งน้ำหายหมดเลยนะเนี่ย
<laughs> มันดูดเหรอ
โอ้ โอ้ย
ที่ผมรู้แล้วมันกระตุกเพราะอะไร
มามาทุกคนตามพี่มา
โอ้ยสี่สิบหกสี่สิบห้า
เราจะไปหาน้ำนะคะทุกคนโอ้ my god เพชรโอ้โหขุดไม่ได้บ้าเอ้ย
ทำไมอ่ะโน
creeper creeper อยู่ไหน
เสียใจ
เออคิป
เออ creeper
creeper creeper
คิปเปอร์
creeper อยู่ไหน
creeper อยู่ไหน
วิ่งหา creeper
creeper ความสำคัญคือ creeper ทุกคนวิ่งไปหา creeper ระเบิดใส่ด่วน creeper ทุกคน creeper ฮัลโหล where are you creeper
เหี้ย
อย่าบอกว่าตายเพราะ creeper นะ
ไม่ไม่ไม่อาหารจะหมดตาย
โอ้ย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 
ศูนย์
หมดแล้วโอ้
โอ้
อุ้ย
หินหิน
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ได้วะ
หินมา เห็นปะ
ทำได้เปล่าทำได้
เห็นปะ
เออได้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 
เออ
ใช่ไหมได้ปะเห็นปะ
มีใคร
ได้ได้หินหินหินพี่เยสหิน
เอาทุกคนขุดก่อนค่ะขุดก่อนค่ะ ขุดค่ะขุดค่ะขุดค่ะ
พี่ขอหูฟัง
มันท่วมลงทางอ่ะพี่
diamond ยังอยู่ได้ได้คือ creeper เพียบเลยทุกคน diamond ยังอยู่
ไป
เกต
diamond ยังอยู่เฮ้ยจะถ้าพี่ไปพี่ไปไม่ได้พี่ไปไม่ได้
แอะ มันอยู่ตรงไหนอะพี่เกตเดินไปมันก็กลายเป็นไม้
โอ้ my god
ใช่ถ้าถ้าเดินไปมันก็กลายเป็นไม้หมดพี่
เสียใจ
นี่ฮะ
ขอบคุณฮะ
พี่กราฟยังไม่ได้เสื้อเหรอ
เสื้ออยู่กับพี่เสื้ออยู่กับพี่กราฟเสื้ออยู่กับพี่เบานี่นี่นี่
ซอมบี้
เออโอเค
โอ้ยเดี๋ยวไอ้ว้า
ไม่รู้อะ
ฉันกำลังจะคาบของนี่แกนะ
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนอย่าทิ้งฉันไป มันมาเพียบเลยอุ้ยปลาปลาเหมือนจะตุยเฮ้ยทำไมปลาเป็นงั้นอ่ะ
เอาเผาให้หน่อย มันไอ้นั่นไงบล็อกไอ้เนี่ย
อ๋อ
อยู่บนน้ำแล้วมันจะดึง
อ๋อจริงหนืดหนืด
โอ้ยอย่างนี้ก็ทำให้แหลกได้นะสิ
หนืดหนืดมันหนืด
ซอมบี้มา
โอ้ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยตีให้หน่อยตีให้หน่อยจะตายแล้วตีให้หน่อย
<laughs> ตลกมาตลก
เอาแล้ว
เอาเอาเอาตีเอาข้าวไปเอาข้าวที่พี่เอาข้าวที่พี่นี่นี่โยนให้โยนให้นี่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 กิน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 
ตีซอมบี้ให้หน่อย เออ
สิบวิเก้า
<laughs>
อู้นั่นแหละบล็อกพัน
แม่งเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ของใครอ่ะทำไมมันเละมาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
อ่า
ผมทิ้งขยะ
โอ้ยอุ้ยดินอู้ฉันรู้สึก
อ้าวกลับเป็นเหมือนเดิม
เออดินดินรู้สึกดีดินรู้สึกดีดินแล้วรู้สึกดี
ปกติ
โอ้ย
อุ้ยเสียดายเพชรอะอุ้ยต้นต้นเห็ด
พี่เกต ถ้าถ้าเราวางบล็อกปกติบนพื้นมันจะกลายเป็นบล็อกนั้นด้วย
ฮะเหรอ
เนี่ยเนี่ยพี่เกตดูดูดู
ไหน
เนี่ย
พี่วางนะโป๊ะเออว่าอย่าวางนะทุกคนอย่าเพ้อวางผิดนะทุกคนพี่ว่าเราเดินกันต่อ
อุ้ย
เฮ้ยหิน
อะไรอะ
หินเหรอ
หิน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 เร็วขุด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 
หินหิน หินแต่เป็นหินที่
เฮ้ย
แต่เป็นหินที่แข็งมากแข็งกว่าเขาเข้าใจ
ไม่เป็นไรเรามี
มันคราฟได้ปะ
ครับได้ได้ได้
เฮ้ย
ครับได้ได้
หินดีหินดีหินดีทุกคนเฮ้ยมันเลิศนะขุดไปทุกคนขุดไป
แม่ง
ดำดิ่งครับผมดำดิ่งครับผม
แบบ
ต้น
glowstone มาโอ้โหจะขุดยังไงก่อน
ได้มาสามสิบสามอัน
อ่ะลองขุด glowstone ดูเผื่อเอาไปใช้อะไรได้
ใช่อะไรอ่ะจริงทำความสว่างอ่ะ
เออ นั่นสิ
กัน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่ไงทุกคนนี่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 โอ้โหสว่างทุกอย่างสว่างดีพี่ชอบเออกระจก
ขุดมา อะไรอะ เฮ้ย
โอ้โห
อู้อู้อู้โอ้ my god ลงลงลงด่วนลง
my god oh my god <laughs> oh my god เอ
go go
No จะเป็น
อได้หมวกแล้ว
โหสุดยอดเลยครึ่งครึ่งเหล็กครึ่งเพชร
<laughs> เออ มันจะเก๋
ความน่าภาคภูมิใจนี้มัน
แคนดี้เอาอาหารไหมหรือว่า
ไหนดูซิ
เอาเอาครับหนูขอหน่อยหนูไม่มีอาหาร
ครึ่งเหล็กครึ่งเพชร
เอาไปเลยสิบเอ็ดอันแบบยากสุด
โอเค
No
อ่ะ
อาหาร
<laughs> อาหารอาหารขูดอาหารทุกคนมันคืออาหารของกินของกินเอาเจมเต็มที่
อืม นี่เกียร์มันต้องใช้ไอ้ที่ทำทำฟาร์มมาขุดอะมันจะขุดเร็ว
ใช่ไหมไปไปไปทำก่อนไป เสียเวลาไหมเนี่ย
โหเนี่ยโหขุด
มามามาเสียเวลามากๆ
ขุดเยอะ โอ้เห็บกินอะไรตอนนี้
โอเค เออ เร็วว่ะจริง เร็วเร็ว
จริงๆนะนั่นไงจะได้เรียกกัน
<laughs> แตงโมแตงโมโอ้โหแตงโมกินได้กินได้
ทำไมเป็นอาหารเต็มไปหมดเลยตอนนี้
กินกินกิน เอามา ของกินเพียบ ของกินเพียบ ตอนนี้ฟูฟูฟู ว้าว
หัวออปชั่นว่า
ว้าว
อันนี้ถ้าเป็นแตงโมต้องใช้เอ่อขวานขุดฮะ
แตงโมแตงโมสี่กองกับอีกยี่สิบหกอัน
emerald emerald ไม่ค่อยมีประโยชน์อะเอาไปทำอะไรอะ
ถ้าเจอหมู่บ้านผมจะเอาไปแลกเอ่อ Ender Pearl แล้วกัน
อ๋อ เออเอออะได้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 งั้นขุดไปทุกคนไปเจอหมู่บ้าน ไปไปไปทุกคนหา เอ็น พี ซี ขุดหา เอ็น พี ซี ขุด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 เจอหมู่บ้านเจอหมู่บ้านเออไปขุด
เออ
emerald emerald netherite ขุดก่อนขุดก่อน netherite ครับผมเออเก่งมากเก่งมากเก่งมากเราต้องเอา
หนูได้มาสามบล็อก
netherite เยอะๆ
โอ้
อยู่ไหนวะ
เออ
นี่เจอแกะเป็นฝูงเลย
เออ
อุ้ยน้ำผึ้งอุ้ย
มาอีก
โอ้
ทำไมเจะน้ำ
แล้วมาอีกแล้วไม่เคยจะชอบเลยไม่พอใจเลยน้ำผึ้งเลย
ไอตัวอะไร
เออเออเออฉันจะ
โอ้ยโอเค
นี่พี่ขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลยใช่ไหมต้องพี่ต้องขึ้นมาแล้วนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปทุกคนอึบอึบไปคือทุกคนมาที่นี่ทางนี้ทางนี้เออโล่งพื้นที่โล่งเออโล่งแล้ว
มัน แต่ก็ไม่เจอหมู่บ้าน
โล่งหน่อย
ของเต็มตัวหมด
เจอหมู่บ้านแล้วทุกคนชิบหายว่าเขาจะเละเทะไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรมันลามแค่หินพี่
อ๋อ
ไม่ลาไม่เป็นไรมันลาไปแล้วฮะ
<laughs> เออ
เฮ้ย
มันลามมันลามหินกับพวกบล็อกไม้อ่ะไอไอ้ไอ้บล็อกฟางสิ
ชาวบ้านแลกอะไร
เฮ้ย
แลกอะไรไม่ได้เลยเหรอโอ้
นี่ไงพี่เกมผมแลกได้
เดี๋ยว
แลกได้ไหม
แลกได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไงดีอะโอ้ยเกินปุยมุยโอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ต้องย่อไว้ต้องกดชิป
โอ้ย โอ้ยเกินปุยมุยโอ้โห
พี่เก เฮ้ยเราต้องไปตรงนั้น
เสื้อจะแตกไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
อืม
เห็นว่าละ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรกันเขาเนี่ยแล้วเราเดินไปไหนแม่งไป
โอ้แล้วกี่วิเนี่ย
ไปทุกคนเราวิ่งไปก่อนวิ่ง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 เอ้ยพี่
ต้องกระโดด
โอ้พี่ใส่เสื้อทนไฟนี่หว่าแล้วถ้าเราลงน้ำอ่ะ
น้ำมันก็จะเป็นน้ำดูดไงพี่
เอาชิบหายแล้ว
ฮะ
ไปแล้วทุกคน
<laughs> พี่
พี่เกขึ้นมาได้ไหม
ว่ายได้ว่ายได้ว่ายได้
คิว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้
คิววิอ่ะอืมคิววินี่
มีน้ำดูดด้วย
เออ
หาเยอะเหลือเกิน
มาทุกคนไม่สามารถนอนได้เพราะว่า monster อยู่ใกล้แต่ว่า save ได้นะคะทุกคน save ตรงนี้ไว้มาพร้อมไป้าป้าป้าพี่เกตวางก่อนโอ้ยจุดโต๊ะโป๊ะโป๊ะ โปะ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 ปึ๋ง
อืม
เฮ้ยพร้อมนะหนึ่งเฮ้ยนรกเฮ้ยไป the end แล้วพื้นมันจะเปลี่ยนปะวะ <laughs>
ดูดิโอ้โหหลวงพึ่งอุ้ยแล้วมันปิดทางแล้ว
เปลี่ยน เปลี่ยนพี่เกตเพราะว่า end stone อ่ะ end stone มันมันเราเห็น end stone ใช่ป่ะล่ะมันเปลี่ยนอยู่แล้ว
เออไป
ไป
โอ้ยกด shift ไว้กด shift ไว้เข้ามากด shift ไว้ พี่ว่าควรต่อทางไปอะต่อทางไปดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราตุยเราจะได้มีอ่า
พี่เกต เออแล้วพี่เกตเรามีธนูนะใช่ไหม
เฮ้ยเอาเอาเอาไปกี่อัน
มีธนู มีสี่อัน
เฮ้ยขอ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 
ธนูอะมีสี่ลูกนะแต่ไม่อันนี้
ได้ไม่เป็นไรมา มา
อุ้ยมังกรมา
เยอะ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 เออ มีแค่ไม้นี่แหละที่วางแล้วไม่เป็นไรอ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ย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 โอ้โห Ender อี Ender โอ้ย
ต่อทางไปทุบไอ้นั่นก่อน
นี่นี่นี่ ของตกอยู่ตรงนั้นตรงไม้นั้นของพี่ใครไปเอาของพี่อย่าเอาของพี่กราฟของพี่
ผมอยู่ตรง ผมอยู่
กราฟ
ยังไม่ได้ทันโดอะไรพี่ของผมหายไปครึ่งหนึ่งพี่ดูดิ
<laughs> ของพี่
นี่ Enderman มันอ้าปากใส่หนูนะ
เกลียดอี Enderman มากเลย
เอ้ยหมดยังอ่ะ
เฮ้ย
มันอ้าปากร้องง่ำหนูข้างล่าง
เจอแล้วพี่เจอแล้ว
ยิงมัน
มันบ่ลงอ่ะ
ยิงมัน
อืมไม่มีธนูมันไม่ลงอ่ะ
ไม่หล่นลงมา
ธนูกราฟพี่สี่อันน่ะเดี๋ยวพี่ให้ลูกธนูกราฟพี่สี่อัน
ทำไม เออ
โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วไม่ใช่หมายถึงมังกรนะฉันนี่แหละจะตายแล้ว โอ้ย โอ้ย ออกไม่ได้ด้วยโอ้โหติดด้วยไหนมังกรอยู่ไหน
อืม โอ้
พี่เกตจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เฮ้ยมันจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว
เร็วลงยิงยิงนัดหนึ่งยิงนัดหนึ่งยิง
เอ อตายเพราะ progress แปดสิบเก้าแล้วดีใจดีใจที่สุดโอ้โหพื้นโอ้ย
พอเถอะ
โอเคไปทุกคนเราออกไปจากที่นี่กันเถอะทุกคนเราไม่อยากอยู่จากที่นี่แล้วไปหนึ่ง
มันดึงดัง
สองสาม
สองสาม
ตึง
เออ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ progress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ อ๋อ อันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกมเล่นเน็ตลื่นไหลไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ